มันมีหนอนหรือเปล่า
ไม่ใช่ จับได้ไม่มีหนอนเลย
ไหน
เฮ้ย
อะไรอะ
มา
ใช่หรือ
มาด้วยนี่ เออแม่ ไม่ เว้ย ว้าย
อุ้ยเต่าทองบินหนีไปแล้ว
เนี่ยมาดู
อ่ะเนี่ยบินอยู่เนี่ย
แม่น
ค่ะ
กค่ะ แม่นกเป็นแถวเลย
จ้ะ
แม่จะทอง
ใช่ค่ะ
ไหน ไปดูเฮ้ยตอนนี้มีน้ำ เฮ้ยน้ำโดดมาเลย
อุ้ยเต่าทองบินเต็มเลย
ฮะ
เต่าทองบินหนีเต็มเลย อ้าวเพื่อนมาที่หลังถึงก่อนแล้ว
ไม่ได้ เอ้ย เอ๊ หนึ่งไง
หืม
เด้ นี่ไงเอ๊ะเจอแล้ว น้ำไง น้ำที่อยู่ เนี่ยน้ำหยด มา ถึง เฮ้ เฮ้
ใครมานะ น้องอะไรมานะ ปิ่น
น้ำหยดดูดิ
น้องปิ่น มาตั้งนานยังไม่ถึงเลยค่ะยังห่วงเล่นอยู่เลย
นี่เอ็มนี่ น้ำอ่ะ
มายังไม่ยอมถึงห้องเลยพลอย
นี่ไง
ยังดูเต่าทองดูอะไรกันอยู่เลยเนี่ย
นี่ไงน้ำที่หยด
น่ะดูเต่าทองกันอยู่นะ
น้ำหยดเลย
ถ้าพาได้ดื้ออย่างนี้พากันรักดีดีรักกันดีจังเลยเนี่ย
มาดูทางนี้น้ำหยดดูดิเนี่ยน้ำหยดเนี่ยน้ำหยด
ไปเดี๋ยวเอากระเป๋าไปเก็บเลยพลอย
ม่วง
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงอุ่นเอมก็จะขึ้นไปแล้วเนี่ย
ไม่ดูดิน้ำหยด น้ำหยด เฮ้ยไงเฮ้ยน้ำหยด น้ำหยดเนี่ย น้ำหยด เฮ้ยมันไม่มีกระถางเลยไม่ไปจับขาทางเลยค่ะ ไม่จับทาง
ไปลูกป่าเอากระเป๋าไปเก็บไป นั่นน่ะนี่ ยังยืนเฝ้ากันอยู่เลย จับได้เปล่า จับได้ไหมอุ่น
เต่าทอง
ไม่ได้แล้ว ไปแล้วเอากระเป๋าไปเก็บค่ะ
เต่า
ไปหนู เดี๋ยวค่อยลงมาเล่นใหม่ค่ะ อย่าไปจับมันนะ เดี๋ยวมันกัดเอาค่ะลูก ไป
เอาจับไม่ได้เลยอ่ะ
ไป
มันวิ่งหนีไกลด้วย
ขึ้นไปเอา มันบินหนี ปล่อยให้มันบินไปเที่ยวก่อนค่ะ โอ้ เปียกค่ะลูกไป อิ่มเอมเอากระเป๋าไปเก็บแล้วนะ
แม่เอ็มอยู่ไหนตรงนี้
ในห้องค่ะ
แม่ห้องไหน
ในห้องเรียนสิคะ
ไม่เปลี่ยนแหละ
จ้า
เอาอิ่มเอ็มอยู่นี่ว่ะ แม่อิ่มเอ็มว่าผมแบบนี้
ใส่วางรองเท้าให้อิ่มเอมใหม่ได้ไหมคะ อิ่มเอมใส่ถูกไหม ใส่ผิดวางใหม่ค่ะ